สวัสดีครับวันนี้พบกับการเจ็ด Channel
นี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าของร้านครับ
เจ้าของร้านอะไรเอ่ย
เอ็มเอสมุทรสาครครับ
ร้านอะไรนะ
เอ็ม เอ็ม Bike สมุทรสาครครับ
โอ้โหตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่ไหนครับ
นี่ครับ
อยู่ที่นี่ครับไหนดูร้านนี้ โอ้โห ป้ายสวยเลยอันนี้เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
มาร์คครับ
น้องมาร์คสมมุติว่าพี่กันเป็นลูกค้าน้องมาร์คพาแนะนำรถได้ไหม
Wow. ได้ครับ
ได้เหรอ ที่ร้านขายอะไรมั่ง
เออ X Max
นี่มีอะไรอีก
เออ X พัน
อ่ามีอะไรอีก
X พัน ห้าห้าคันครับ
อ๋อ โอเคนี่ร้านย้ายมาอยู่ติดถนนเลยใช่ไหมแล้วร้านเดิมอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ อยู่ตรงนู้นครับ
โอ้อันนี้ข้ามฝั่งมาใช่ไหมอันนี้เป็นโชว์รูมเลยใช่ไหมครับอ่ะไป
ใช่ครับ เชิญ
พาพี่กันไป
พี่การมาเร็ว
ไปเร็ว พาไปดูร้านหน่อย
อย่างแรกเลย X Max ครับ
เอาอันนี้น้องมาร์กแนะนำเลยเหรอ รุ่นรุ่นนี้ ทำไมทำไมถึงแนะนำรุ่นนี้ให้พี่กันนะครับ
พี่การขับได้
ไหนดูสิไหนลองแล้วลองลองลองคล่อมได้ไหมครับ
ได้
เออ ไหนลอง test รถให้ดูหน่อยครับ โอ้พ่อค้าคนนี้ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้โห โตขึ้นเป็นนักแข่งไหมเนี่ย เป็นด้วยโอ้โห
เออ X พัน
โอ้ เอสพัน แล้วรู้รู้ไหมว่าแต่ละคันนี่มีของแต่งอะไรบ้าง พ่อค้าอธิบายได้ไหม
อันนี้คือ
อันนี้มีตัวไหน
การล้มครับการสะบัด
อันนี้กันอะไรกันล้ม
การล้มครับ
กันล้ม
กันเป็นรอย
เพราะอะไร อืมอันนี้แถมไปกับรถเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
คันนี้ไม่ขายนะครับ
อะคันนี้ทำไมนะ
คันนี้ไม่ขายนะครับ
เอ้าทำไมไม่ขายครับ
อันนี้เป็น ใช้ไปแล้วครับ
ใช่แล้วนี่รถป๊าป๊าป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหยังรอ โอ้แล้วรถรถเยอะมากเลยเนี่ย
แล้วก็นี่ครับอันนี้คือ จี เอส ครับ
โอ้โห จี เอส คันนี้คันนี้ขับขี่ท่องเที่ยวสบายไหม
สบาย
น้องน้องมาร์คเคยนั่งไหม
เสิร์ฟ
เคยเหรอโอ้โห
เก็บของได้ด้วย
ไหนพาไปดูหน่อย
เก็บมาเข้าไป
เก็บไงเก็บไงเก็บไง โอ้โห โอ
เก็บ้ขาเข้าไปได้เลย
นี่ครับ
บิ๊กบาร์
มีรถวิบากด้วย
นี่ด้วยครับ
นี่ ไหนพี่ลองลองคล่อมได้ไหมพี่กันสนใจคันนี้เนี่ยลองคล่อมได้ไหมพี่กันลองคล่อมหน่อย
โซน
นี่
โซน ปลาแดงด้วย
โอ้โหโซ่สีด้วยโอ้โห
คนนี้
เออ เท่าแก่ครับแล้วถ้าสนใจมีลูกค้าอยากจะสั่งซื้อรถเนี่ยเราต้องติดต่อทางไหน ติดต่อทางไหน
ติดต่อทาง MMbike สมุทรสาครครับ
โอ้แล้วมีเบอร์โทรไหมอันนั้นใช่เบอร์โทรข้างหลังไหมใช่ไหม
เบอร์โทรศูนย์หกสามสามสี่สี่สี่แปดสองสี่ครับ
เอาโห เบอร์เบอร์ป๊าป๊าโดยตรงเลยใช่ไหมอืมทำไมมีรถคันนี้อีกเนี่ย เออ
นี่ครับ
เฮ้ย
อันนี้ไม่ขายนะ
ต้องต้องต้องท่าไหนอ่ะไหนทำให้ดูดิ
อันนี้ไม่ขายนะครับ
อันนี้ขายไหมครับ
ไม่ขาย
ไม่ขายเหรอ
ได้ไหมครับ
อันนี้รถป๊าป๊าเหรอ
จบจบที่พันห้าได้ไหมครับ
เฮ้ยชอบไหมอ่ะใช่เปล่าใช่น้องหมาก็เปล่า ใช่เปล่า ไหน ไหนอ่ะ ไหนอ่ะโอ้ย
เดี๋ยวเราก็กลับมาดูในส่วนของ service มั่งครับ
พาไปหาพี่ๆเลยไหนตอนนี้พี่ๆกำลังทำอะไรกันอยู่อ๋อ
ครับสวัสดีครับ อันนี้อันนี้ก็คือรถเข้าใหม่ครับอ่ารถเข้าใหม่เราก็จะมาเช็คดูว่ารถมีปัญหาตรงไหนเอ่อต้องแก้ไขอะไรยังไงครับผมก่อนเข้าร้านเราก็จะต้องเช็คกันก่อนเลขเครื่องเลขคอเนี่ยครับสีว่าทำมาไหมพอรถเราไม่ได้ไปดูรถ
อ๋อ อือหือ อืม อืม
อันนี้เราซื้อเข้ามาเลย
อ
ครับผืมเราก็จะมาเช็คเลขเครื่องเลขคอแล้วก็เช็คความสมบูรณ์ของรถอะครับ
ม อืมฮึ
เราจะได้เอาไปไอ้นี่ครับ ไปทำแล้วก็เพื่อจะเอามาขายครับผม
อืม อ๋ออันนี้เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย
เพิ่งเข้าใหม่ร้อนๆเลยครับตะกี้พี่ทำเอกสาร
อันนี้ก็กำลังเช็คอยู่เช็คอะไรบ้างอ่ะเบื้องเบื้องต้นที่เราจะดูเนี่ย
อ่า เบื้องต้นเลยอย่างแรกเลยคือเลขเครื่องกับเลขคอเลขเครื่องตรงนี้ครับ
อืม อืม
เนี่ยครับเลขเครื่อง
อืม
เอ้ยเลขคอเลขคอเลขเครื่อง
อืม อืม
แบบนี้ครับให้มันตรงตามเล่มเขียว แล้วก็จะมีเช็คคาร์บอนอ่าถ้ามันสมมุติเป็นคาร์บอนมาเราก็จะเช็คความสมบูรณ์ของมันมีรอยแตกไหมมีอะไรไหมเช็คสีเป็นสีแท้ถ้าสีแท้เราจะมองออกเลยถ้าเราอย่างมีช่างเรามีช่างที่ชำนาญการนิดนึงเราจะมองรู้เลยนะครับ
อ๋อ อืม อ่ะฮะ อืม อืม อืม
ดูความเรียบร้อยครับของรถเพื่อมันมีสายไฟบางเส้นที่มันแบบหลุดออกมานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะได้ทำเพื่อทำการขายต่อไป
แล้วถ้าลูกค้ามา service เนี่ยตอนนี้มุม service เราอยู่ตรงไหนอะ
เอามุมสวิตช์อยู่ด้านนี้เลยครับ
โอ
แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับผม
้นี่ อ่าอันนี้ก็คือเป็นวันแรกของ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
การเปิดร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สวยอ่ะนี่ใครมาใครมา
ของ
paint ให้เนี่ย
ครับของอันนี้พี่หนึ่งสีฝาครับ
โอ
ของเราก็จะมีถอดถ่วงยางของปินโตนแมทแลกครับครับผม
้นี่สีฝา อ่าฮะ อ๋ออันนี้บริการมีมีอะไรบ้างนะขอขออีกทีนึง
เอ่อมีทอดมีถ่วงยางครับผม แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง service ทั่วไป
อ๋อ
แล้วก็จะมีโดยเฉพาะ เอส พัน หรือไม่ก็เป็น
อ๋อฮะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู เราก็จะ เป็นในนี้หน่อยพิเศษขึ้นมาหน่อยครับ
อื
ครับผม
มอ้าว <laughs> เจ้าของร้าน ไปไปต่อมีตรงไหน มีตรงไหนพาไปทัวร์อีก
นี่ครับ
มีตรงไหน โอ้อันนี้ยังจัดไม่เสร็จเลย
เอามาลูกเครื่องสปีดออย
อ๋อน้ำมันเครื่อง Speed Oil โอ้โห
ที่สีฟ้ากับสีแดง
นี่ครับ นี่ที่กับบบ้าเลซิ่งครูพี่กันก็ใช้เนี่ย Speed Oil นี่
แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ
ไหนมีอะไรอีก อ๋ออันนี้ที่ที่อะไรที่อะไร
ที่ ที่ยางแบบ
อันนี้อะไรทาน
ที่น้ำยางครับ
Transformer
ใช่ครับไม่ใช่
อ่าใช่เหรอ
ไม่ใช่
พ่อขาพยักหน้ามั่วอะไรเนี่ย เอ็ม เอ็ม เนี่ย M M M and M เนี่ย
ใช่ครับเอ็ม เอ็ม
M and M นี่มีกี่ M เนี่ยหนึ่งสองสามแล้วที่บ้านมีกี่ M
ไม่มี
ไม่มี
ที่บ้านไม่มี
ไม่มี ก็นี่ไงมาร์ค
อันนี้ปืน
มาร์ค แล้วก็พี่เมอริตใช่ไหมก็เลยเป็น เอ็ม เอ็ม และอีก M หนึ่งอ่ะ จะมีน้องไหม
เอ็มเป็นของป๊าป๊า
อ๋อเป็นของป๊าป๊า
ป๊าป๊าป๊ากับแม่
เอาป๊าป๊ากับแม่ อ๋อ พาไปตรวจงานไปตรวจงานนี่พี่นายทำเรียบร้อยเปล่า ไปตรวจงานเลยเรียบ
เอาเข้าไปเลย
เออ เอาเข้าไปเลย เออ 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 เอาเข้าไปเลย เออ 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 โอ้โห สุดยอด ไหน เอาไปเร็ว ตั้ง stand ให้เขา ไป โอ้โห สุดยอด
นู่นเลยพี่เอาไว้ห้อง service กันก็ได้
โอ้โห
เออจอจอ
เอ้าทำไมอะครับ อ๋อ ตั้งไม่ไหวใช่ไหมโอเค โอ้โหพ่อค้ารถหลากหลายมากเลยอ่ะ โอ้ย จี เอส เอ็กซ์ Suzuki มีรุ่นไหนอีก โอ้โห เยอะมากเลยรถ โอ้โห สุดยอด โอเค เนาะสำหรับพี่ๆ แล้วพี่กัน เดี๋ยวถ้าพี่กันสนใจนี่ มี มี มีผ่อนไหม
มีครับ
มีผ่อนใช่ไหมโอ้โห แล้วทำเรื่องยากไหม
แม่ค่อยยาก
ไม่ค่อยยากใช่ไหม ถ้าผ่านไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ได้ใช่ไหม
ใช่
จัดได้ด้วย โอ้โห แล้วมีเพจไหมเพจของร้าน
แฟนเพจเอ็มไบสมุทรสาครครับ
โอเค ก็พิมพ์ชื่อร้านได้เลยก็เจอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค โอ้โห น้องมาร์คเก่งอ่ะ โอเคเลย เอาบอกพี่ๆไปแล้วครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้เนาะ ไปแล้วครับ บอกไปแล้วครั
บ๊ายบาย
บ สวัสดีครับ เอ